ครับ Eakcoding นะครับวันนี้เรามาติดตั้งจอ Android BMW E เก้าสิบ Console เรียบนะครับ อ่า เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การใช้งานเบื้องต้นเป็นอย่างไร กล้องบันทึกไม่ใช่กล้องถอยหลัง โอเคครับผม Apple CarPlay นะครับ โอเค ใช้งานฟังเพลงได้ไม่มีปัญหานะครับผม สุดยอดมากเดี๋ยวเรามาดูกล้องมองหลังกันนะครับ กล้องมองหลังนะครับ โอ้โห ชัดเจ๋ว ต้องมาดูของจริง ครับ นี่การใช้งานทั่วไปนะครับ ของจอ Android E เก้าสิบ นะฮะ เป็นจอตั้ง สิบ นิ้วนะครับ คุณภาพจอแบบ Blu-ray ชิป เอ็น อี ซี นะครับ จะไม่เหมือนใคร แล้วก็แรมแปดนะฮะ ไม่ใช่แรมสี่ โอเค อ่า YouTube นะฮะ ดูทีวีออนไลน์ ช่องไหนดี
มันจะเริ่มเห็นบางอย่าง
นะครับ อ่า Netflix ก็ sign in เข้าไปนะฮะ Joox เต็มจอนะครับ Disney Plus เต็มจอแน่นอนนะครับ แผนที่ ลื่นไหลนะครับ เนาะ โอเค Split Screens นะครับสองจอ YouTube ละกัน ไม่ใช่ YouTube นี่มันทีวี เออ Hotspot อืม ชัดแจ๋ว อ่าเดี๋ยวดู Apple CarPlay นะครับ